พบกันอีกแล้วนะครับกับ EP 2 นะครับ
ใส่เข้าไปก็หัวแล้วใส่ของได้เลย
ต่อตู้ต้องรีบๆต่อหน่อยเดี๋ยวความจำไม่พออีก
อ๋อมันนี้
โอ้ได้แล้ว
นี่ไง
นี่นะครับ
นี่นะครับผมได้แล้วอีกนิดเดียวครับ
ปิด ปิดแล้วนะครับ เปิดก็แค่ดึงดัน
อันนี้ไว้ข้างบนสุด
ดึงปิดนี่ให้ดูกล้องกัน ดึง เปิด
อันไหนอ่ะ
ผมช่วยมองหน่อย
ดึงปิด
S M L อ๋อ S ไว้ข้างนี้ M ไว้ข้างนี้ L ใหญ่สุดไว้ข้างล่าง อันนี้ไว้ข้างบน อ๋อ แค่นี้เอง
ไม่ใช่แค่นี้แล้วก็มีอีกยังเยอะเลยแล้วก็ดูนี่
อ๋อ เอาไว้ข้างล่างปานเสร็จยัง
เสร็จแล้วนี่ไง นี่ไง
เอาทำไมสีมันต่างกันอ่ะ ทำไมอันล่างมันเป็นสีอย่างเงี้ย
ก็มันต่างกันอยู่แล้วนี่แล้วมันก็เคยเห็น ใส่เข้าไป
อย่าเพิ่งปั่นอันล่างปั่นทำหลุดอ่ะ แม่อันล่างหลุดอันล่างหลุด
แม่ ไหน ปล่อยดิ
ทำไมสีมันต่างกัน
มันเป็นอย่างนี้
มันก็ต่างกันนี่
มันไม่ค่อยนี่ มันไม่ค่อยแน่นเออ
ไม่ค่อยแข็งแรง ไม่ค่อยแข็งแรงไม่ค่อยแข็งแรง
ปล่อยดิ
แล้วนะ
จริงๆมันต้องมีตัว ล็อกด้วยอ่ะ ตัวล็อกไปไหนวะ
ไม่มีเราไม่มี แค่เราใช้อย่างระมัดระวัง
บอกว่ามันไง นั่นไง
เดี๋ยวไม้กลัวเยอะ
ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วแหละ ก็ดึงออกมา
หมายว่าใส่เข้าไปถุงมือได้เลยน่ะ
นี่ไงได้แล้ว แต่แค่เราอย่าดึงแรง
ใหญ่มากเลยถุง
โอเค
L ไว้ข้างล่างเอา